ครับดูครับ นี่คือต้นตะเคียนนะครับ แต่ออกลูกเป็นไรดูดูดู นี่ เสาวรสเต็มเลยครับเห็นไหมเห็นลูกไหม เห็นลูกไหมเนี่ยโอ้โหมืด นี่เสาวรสนะครับ ปลูกป่าครับได้ประโยชน์มากมาย ดูเอาไม่รวยได้ไง นี่ต้นต้นนี้เป็นอะไร ต้นนี้เป็นสมุนไพร หลังจืดครับ โอ้ ต้นนี้เป็นอะไร ต้นนี้เป็นอะไร ฮะ
ต้นหางไหล
ต้นหางไหล ไอ้ สมุนไพรโอ้โหดูนี่ครับปลูกป่าใครว่าไม่รวย มาดูได้ที่บ้านสวนละมุนครับ คนรุ่นใหม่ผมต้องการเงินใช้ไวหรือว่าต้องการอะไรที่มันไวๆก็ต้องเป็นพวกพวกนี้
ครับแต่ว่าคุณค่าทางเนื้อไม้ก็เทียบกับตะเคียนมันก็สู้ตะเคียนไม่ได้
แต่ว่ามันใช้ใช้ใช้ไม้ได้ไวฝ่า
ใช่ใช้ไม้ได้กว่า
ตะเคียนอะไรครับผม
อันนี้ตะเคียนทอง
กี่ปีมันถึงออกเมล็ดออกผลเนี่ยครับผม
นี่รุ่นนี้น่าจะยี่แบบนี้เพื่อมาเพาะใส่กระบะไว้ก่อน
อืม
แล้วเราก็ถอด
นี่ครับ ต้นหางไหล เป็นสมุนไพร รักษาพืช ใช่ไหมครับ
รักษาพืชอารักขาพืช
คือที่ดีนะผมว่าที่ดีนะมันเหมือนมันสร้างภูมิคุ้มคุ้มกันเองคือเรา ไม่ต้องไปสร้างหลักไม่ต้องไปทำอะไรให้มันลงทุนแต่ว่าเรา ใช้แบบนี้เสริม โอ้สุดยอด
เอามาปรุงผัดกับไข่แกงส้มอะไร
อ๋อ กินได้เลย
กินได้ไหม
แล้วก็กินได้ยันผลนั่นเลยนะผลเนี่ยที่เฮียกินให้ดูแล้ว
แล้วก็ผลก็กินได้
เนี่ย เนี่ย
นี่นี่จะสุกแล้วถ้าแดงก็คือกินได้
อืม อ๋อ ทำอะไรครับเฮียผม
ครับเก็บ ลูกตะเคียน
นี่คือเมล็ดของตะเคียน
ใช่
ตะเคียนอะไรครับผม
อันนี้ตะเคียนทอง
กี่ปีมันถึงออกเมล็ดออกผลเนี่ยครับผม
นี่รุ่นนี้น่าจะยี่สิบปีแล้ว
แค่นี้ยี่สิบปี
ครับ
ไม้ตัวนี้
เป็นไม้โตช้า
โตช้านะ
พอมันจะให้ มีเมล็ดเนี่ยมันก็จะให้ดอกให้ผลนี่ก็คือต้องมีถึงยี่สิบปี
ถึงจะมีดอกเนี่ยนะครับอ๋อที่เราเก็บเมล็ดอยู่นี่คือ
นี่คือเมล็ดของเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะปลิวไปทั่ว
อืม
แต่ถ้าเราปล่อยให้มันงอกตามธรรมชาติเนี่ยเปอร์เซ็นต์การงอกมันก็จะ ต่ำ
ต่ำ
เราต้องเก็บไปเพาะ นี่ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ เหมาะที่จะทำไอ้พวกเนี้ย เนี่ยนี่ มันค่อนข้างจะแห้งแล้วปกตินะ พอร่วงปุ๊บเราต้องรีบเก็บเลย
อืม นะครับเจ้าของสวน สวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับเฮียอนุวัฒน์แซ่เจียนะครับเจ้าของสวนป่า เจ้าของสวน เจ้าของสวนบ้านละมุนนะครับแต่ผมก็จะเรียกว่า วนเกษตรบ้าน สวนละมุนหรือ เขาเรียกป่าครอบครัวนะเป็นสวนป่าพื้นที่ประมาณกี่ไร่นะเฮียเจ็ดไร่นะ
เจ็ดไร่
อืมวันนี้มาเจอเฮียกำลังเพาะ เมล็ด พันธุ์ ต้นตะเคียนนะครับผม เฮียเพาะทำอะไรครับผม
เพราะ เพราะส่วนหนึ่งก็ขายแล้วก็ ปลูกในพื้นที่
อืมปลูกในพื้นที่นะ
ครับพอดีว่าช่วงนี้มัน ตะเคียนมันออกออกเมล็ด
อืม อืม
เราก็เลยถือโอกาสมาเพาะ
เพาะ แล้วไอ้ดินเพาะนี่มันมีมีอะไรบ้างครับผม ที่เฮียสองเฮียสุดเฮียเนี่ย
ส่วนของผมก็จะมีปุ๋ยมะพร้าวส่วนหนึ่ง ปุ๋ยมะพร้าวหนึ่งส่วน
ครับ
แล้วก็ ปุ๋ยหมักเก่าๆหรือที่ ปุ๋ยคอกเก่าๆหนึ่งส่วนแล้วก็ดินสองส่วน
เก้า ส่วน อ๋อหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ครับ
ปุ๋ยพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยเก่าหนึ่ง ปุ๋ยขี้วัวหรือปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนแล้วก็ดินสองส่วน อ๋อนี่มาดูการเพาะ หลัง นี่ครับ
เนี่ยเป็นถ้าเป็นเมล็ดที่เก็บมาใหม่ๆมันก็จะ เปอร์เซ็นต์การงอกก็จะสูง
ครับผม
นี่มันร่วงมาหลายวันแล้ว
อืม
แต่ว่าอาศัยว่าช่วงนี้มีฝนก็เราก็เลยเอามาเพาะ
อืม คือณณณณณเพาะนะครับ
ครับหน้าเพาะ
ครับผม นี่ครับ
ปกติเขาก็เก็บขายกันแต่ว่าเราไม่มีเวลา
อืม
พวกกล้าไม้พวกนี้ก็ เมล็ดไม้พวกนี้จะมีราคา
มีราคา มีราคาอยู่แล้วตะเคียนครับผม
ครับ
ไม่ต้องไปเก็บตามป่าคือเราเก็บในป่าของตัวเองป่าในชุมชนตัวเอง
ไอ้ตะเคียนวิธีการเพาะก็ ส่วนใหญ่พอเก็บมาได้อย่างนี้เขาก็จะเอาไปแช่น้ำสัก พักหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ จะขยันเด็ด ไอ้ปีกมันออกก็เด็ดถ้าไม่ขยันก็ ก็เสียบเลย
อืม
เสียบก็แบบนี้ครับ เอียงสี่สิบห้าองศาเฉียงๆไว้เงี้ย
อืม
แล้วก็รดน้ำ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมา
อืมกี่วันแตกประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ไวด้วย
เดี๋ยวนี้ว่าเปอร์เซ็นต์การรอดหลังจากนั้นก็ ค่อนข้างที่จะนั่นเพราะว่าเขา ไม้ป่าช่วงแรกถ้าโตแล้วเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงในสภาพของเขา แต่ว่าช่วงที่ยังเป็นก้าเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนแอ
ครับผม
ถ้าว่าน้ำไม่ถึงอะไรเนี่ยมันก็จะแห้งไป
อืมสุดยอด ไปดูครับไปดูหลังจากการเพาะเสร็จแล้วนะครับ
แบบชัวร์ๆเขาต้องแบบนี้คือมาเพาะใส่กระบะไว้ก่อน
อืม
แล้วเราก็ถอนก้าไปเนี่ยไปเสียบ ทีนี้เปอร์เซ็นต์งอกเนี่ยเราจะไม่เสียเวลาในการ กรอกดินลงถุง
อืมถือว่าเรา
เพราะมันจะรอดหมด
ให้ จะรอดหมดให้มันแตกก่อน
ครับ พอแตกเงี้ยพอ มันขึ้นมาแล้วเท่านี้เราก็ถอนไปลงลงถุงได้
ดูการลงทุนครับผม
ไอ้นี่ต้นกระประพฤกษ์ อย่างหลังจากที่เราเพาะแล้วเนี่ย ถ้าเพาะลงกระบะมันก็จะขึ้นประมาณประมาณเล็กๆเงี้ย
อืม
แล้วก็มาชำ ในถุงที่เรากรอกเราก็นำไว้ก่อน เจาะนำไว้
อืม
ให้รากมันลงไปได้ เนี่ย แล้วก็รดน้ำ
แล้วก็จะเป็นแบบนี้อ่า
เนี่ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์การรอดมันก็จะ
จะดีฝ่า
จะดีฝ่าการจิ้มสดอย่างนั้น ประมาณสามเดือน
อืมพันธุ์อะไรครับพวกนี้
อันนี้เป็นเบาบับ
อ๋อเบาบับ
มาจากแอฟริกาแต่ว่าเรามาทดลองปลูก
อืม อืม อืม
ผลของมันนี้ให้วิตามินซี มากกว่าพวกมะนาวหลายเป็นสิบเท่า
ครับผม มันก็เป็นพวกตระกูล
สารพัดไม้ป่า
อืมสารพัด สุดยอดเลย ปลูกป่าได้ประโยชน์ยังไงเฮีย
ปลูกป่าได้ประโยชน์ยังไงก็คือหนึ่งก็คือได้ ออกซิเจน
ครับ
แล้วก็ พอมันโตไปแล้วเนี่ยมันก็จะ หลังจากที่มันมันมันต้นโตแล้ว ต้นไม้ต้นไม้ป่าเนี่ยมันจะมีมูลค่าก็ตอนที่มันมันมันตายแล้ว
ตายแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะ ได้ตังค์เพื่อง่ายๆ ก็คือต้องโค่นมัน พอโค่นมันก็มันมันก็ต้องสละชีวิตให้เรานั่นแหละ
ครับผม
เราก็จะได้ตังค์ก็ตอนตอนที่เราโค่นมันนั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเราทำจริงๆมันก็จะมีพวกปุ๋ยพวกอะไรมหาศาลเป็นพวก
ใช่
ทรัพยากรมากมาย
มีเห็ดมีเราใส่เชื้อเห็ดลงไปในขณะที่เราเพาะเนี่ย
อืม ครับผม
พอถึงหน้าฝนมันก็จะมีเห็ดขึ้น
ครับผม
แล้วช่วงที่มันยังอยู่นี่บางทีเราก็ เอาพริกไทย
อืม
มาเกาะ อาศัยให้มันเป็นค้าง เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับค้างมีชีวิตเนี่ย
ครับผม
ต้นไม้ก็โตเรื่อยไป พริกไทยเราก็ให้เราเก็บเกี่ยวได้ นี่สภาพสวนป่าต้องทำใจหน่อยก็คือมันต้องรก เนี่ยลักษณะนี้
โอ้โหดกมากเลยครับผม นี่คือการ
ที่ว่าถ้าเราไม่ตัดทอนมันเนี่ยบางทีมันก็จะสูงเรื่อยไปเพราะฉะนั้นพอมันเราอาศัยต้นไม้เป็นค้างเราก็ต้องคอยตัดตัดยอด
อืม โอ้โหดูดกมาก นี่คือประโยชน์ของการปลูกป่าที่เราเห็นได้ชัดๆเลย คือเนี่ย เราก็สามารถเอาพวกนี้มามามาพักพิงมันได้แล้วมันก็ได้ผลผลิตที่ดีนะผมว่าที่ดีนะมันเหมือนมันสร้างภูมิคุ้มคุ้มกันเองคือเรา ไม่ต้องไปสร้างหลักไม่ต้องไปทำอะไรให้มันลงทุนแต่ว่าเรา ใช้แบบนี้เสริม โอ้สุดยอด
เพราะว่าพริกไทยอย่างพริกไทยมันเป็นรากอากาศที่มันหาอาหารตามต้นอยู่แล้ว
ครับผม
หาอาหารจากดินเนี่ยส่วนหนึ่ง แล้วก็หาจากตามต้นพวกรากอากาศมัน ทีนี้มันไม่มีผลต่อการ การเจริญเติบโตของต้นไม้ หรือตัวพริกไทยเอง
อืมสุดยอด
อย่างกิ่งที่เราตัดเนี่ยเราก็ถือโอกาส ตอนซะ
อืมตอน
ตอนอย่างอย่าง กิ่งพริกไทยที่เขาจะเลือกตอนนี้ก็นี่มันมีกิ่งแก่หมดแล้ว
อืมเลย เห็นไหมเอ่ย
ปกตินี่เขาจะเลือกกิ่งที่มันมันมีมีรากอ่อนๆ ขาวๆขึ้น เสร็จแล้วก็เอาตุ้มมาหุ้ม
อืมสุดยอด
นี่กิ่งมันแก่หมดแล้ว เลยไม่ได้
โหมะยมหอมนี่กี่ปีครับผม
ต้นนี้น่าจะสิบปี
โอ้โหแสดงว่าเราถ้าเกิดเราปลูกนี่เราเล่นถ้าเกิดเราพวกคนที่ว่าแบบผมคนรุ่นใหม่ผมต้องการเงินใช้ไวหรือว่าต้องการอะไรที่มันไวๆก็ต้องเป็นพวกพวกนี้
ครับแต่ว่าคุณค่าทางเนื้อไม้ก็เทียบกับตะเคียนมันก็สู้ตะเคียนไม่ได้
แต่ว่ามันใช้ใช้ใช้ไม้ได้ไวฝ่ะ
ใช่ใช้ไม้ได้ไวกว่า
ก็มีพวก กระถินนรงค์นะที่มันโตไว
กฐินนรงค์ใช่ที่โตไวกฐินนรงค์มหกานี
กระถิน นรงค์
อะไรพวกนี้
เทพา
กฐินเทพา
อืมพวกนี้โตไว ยูคาสน
ใช่ยูคาสนอะไรพวกนี้โตไวแต่ว่ามูลค่าทางทางเศรษฐกิจของเนื้อไม้เนี่ยก็จะสู้พวก
ตะเคียน
ตะเคียนพวกไม้วงยางอะไรไม่ได้
ไม่ได้โอ้โห โหนี่สิบปีที่ใหญ่มากเลยนะครับ
ทีนี้โตเร็วพวกนี้โตเร็ว
มีความสุขไหมกับการปลูกป่า
ถามว่ามีความสุขไหมมันก็มันก็ส่วนหนึ่งผลพลอยได้ก็คือความสุข
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือ สุขภาพเดิมเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีเรื่องจาก เมื่อก่อนเราเคยทำพวกเกษตรสารเคมีอะไรพวกนี้ ทีนี้พอเราทำร่างกายเรา มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ไหวก็เริ่มหันมาทำพวกนี้
อืม
นี้มันก็ยังพอมีรายได้จากพวกนี้คือการเพาะกล้าพันไม้ขาย การ
เออ
ไม้แซมพวกสมุนไพรอะไรพวกนี้
คือ
ที่เราพอที่จะขายมีรายได้
มันมันมีรายได้แน่แต่ว่ามันเราไม่ได้ตูมตามเหมือนพืชเศรษฐกิจที่ว่า ได้เงินทีมันก้อนมันกำละใหญ่แต่เราใช้แบบว่าพอเพียงเป็นระยะระยะระยะไปคือกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆกินไม่มีวันหมดว่าง่ายๆเราไม่ได้เน้นไม่เน้น
ใช่ใช่ อ่า หน้า
แบบพืชเศรษฐกิจเหมือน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 กัน
หน้าฝนนี่มันก็จะมีเห็ดมีอะไรให้เราขึ้นมางอกให้เราเก็บกิน
อืม อืม ครับผมสุดยอด วันนี้เราก็มาเที่ยวดูนะครับที่บ้านสวนละมุนอีกรอบนะครับดู ว่าปลูกป่ามันดียังไงมีคนถามว่าปลูกป่าโลกสวยไหมโลกสวยไหมการปลูกป่า
ถ้าจริงๆแล้วเขาก็เรียกว่าเกษตรโลกสวย
เกษตรโลกสวยแต่ว่ามันก็แล้วแล้วแต่ว่าชอบใครชอบมันนะผมว่านะใช่ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้คือพันนี้มันก็จะ เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง แล้ว
ใช่
แล้วมันก็จะได้ประโยชน์อะไรอีกมากมาย หนึ่ง หนึ่งหนึ่งมีทั้งปุ๋ยอาหารทรัพยากรคือเราไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกเลยยิ่งมีโรคระบาดแบบนี้นะโอ้โหเสร็จเลยพวกปลูกป่านี่อยู่สบายเลย
ใช่ได้อากาศสบาย
<laughs> สบาย
ทีนี้ว่าถ้า ถ้าเราคิดแต่เรื่องเงินคือปลูกพวกพืชเชิงเดี่ยวอะไรมันก็เราก็จะต้องถ้าระวังขายเราก็จะเครียด
เครียด
นี่ของพวกนี้มัน
มันมันหลากหลายมากครับพื้นที่กี่ไร่
พื้นที่เจ็ดไร่
ปลูกไม้ไปกี่อย่าง
อ๋อน่าจะเป็นร้อย
<laughs> ร้อยอย่างไม้ป่าไม้อะไรโอ้สวยมาก นี่ครับนี่
เนี่ยใต้ร่มเงานี่เราก็ปลูกพวกไม้ประดับพวกนี้
อืม
แล้วก็ขยายพันธุ์ขาย
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ใบละเจ็ดแปดแสนที่เขากำลังฮิตนะดังดาวกันด้วย
ไม่ไม่อันนี้แค่หลักร้อย
อ๋อนี่แค่หลักร้อยนะครับ นี่คือตะพูก็ เฮียอนุวัฒน์ก็ให้ผมกินผมก็ไม่กล้ากินครับ ผมกลัวตายแต่เฮียเขากินบอกกินได้เขาเรียกพันธุ์อะไรเฮีย
มันเป็นพันธุ์ แคคตัสพันธุ์หนึ่งมาจากทาง อเมริกากลางอะไรทางโน้น
อืม ผลมันกิน
นี่ยอดยอดอ่อนมันเนี่ยเขา เอามาปรุงผัดกับไข่แกงส้มอะไร
อ๋อ กินได้เลย
กินได้ใบ
แล้วก็กินได้ทั้งยันผลนั่นเลยนะผลเนี่ยที่เฮียกินให้ดูแล้ว
แล้วก็ผลก็กินได้
เนี่ย เนี่ย
นี่นี่จะสุกแล้วถ้าแดงก็คือกินได้
อืม อ๋อ
รสชาติก็จะคล้ายๆแก้วมังกร
โอ้โหสุดยอด
แต่ว่าเม็ดเขาจะแข็งหน่อย
สุดยอดเลยครับ
มันเป็นอาหารเชิงสุขภาพเพราะว่ามันจะมีเส้นใยทำให้ ช่วยในเรื่องกระเพาะอะไรพวกนี้
ครับ ก็คือในในส่วนป่าแห่งนี้นะครับมันก็ไม่ใช่ว่าจะมีป่าล้วนๆนะก็คือจะเป็น ไม้เขาเรียกแบบในหลวงเขาเรียกไม้กี่ระดับนะครับ
ไม้ สามประโยชน์ไอ้ไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
คือเนี่ยมีมีตั้งแต่ไม้ผลไม้อะไรมากมายเนี่ยที่ผมผมที่ผมบินโดรนมาให้ดูเนี่ยนี่ก็มีเนี่ยคือผลผลิตถ้าเกิดว่า
ก็คือเสาวรสที่เราปลูกอาศัยให้มันเกาะเกี่ยวไว้กับตามต้นไม้
อ๋อนี่ครับนี่เห็นไหมดูเนี่ยเห็นไหมดูดูดู มันมีอะไรมากมายที่มีนี่ครับโอ้โหแล้วเนี่ยเห็นไหม คือเห็นว่าเออจะได้เงินจากตรงไหนมาดูครับท่านผู้ชมดูนี่จะได้เงินจากตรงไหนก็เนี่ยมีกระท้อนแซมมีมะพร้าวแซมมีไม้ผลแซมไปเรื่อยๆสลับไปแล้วก็มีไม้ป่าไม้เลื้อยไม้เถา ดูดิ นี่ แล้วดูดิปลูกกันแบบว่า จะบอกว่ายังไงอะ ลงทุนครั้งเดียวคุ้มอะ ไม้เลื้อยคุณไม่ต้องไปสร้างเสาคุณก็เนี่ยให้พวกนี้มันเลื้อยขึ้นมาแล้วถามว่าลูกมันดีไหม ลูกดกเลยนะนู่นดูนี่ลูกดกเลยนะสับปะรด แล้วก็ปุ๋ยของมันก็ไม่ต้องอะไรครับมัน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 ดูแลกันเอง มันดูแลกันเอง <laughs> แค่รดน้ำอย่างเดียว แล้วนี่ก็คือ
ทำเกษตรแบบคนขี้เกียจ
เออทำเกษตรเป็นคนขี้เกียจดูแล้วนี่ นี่ต้นต้นต้นกระท้อนแล้วอะไรมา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 เนี่ยครับผม
อันนี้เป็นต้นหางไหลเราปลูกเอาไว้เพื่อเอามาเป็นสารไล่แมลง
อ๋อหางไหลอ๋อ
อันนี้หางไหลขาว
สุดยอดเลย
เวลานั้นก็ตัดตัดเถาไปสับหมัก
สุดยอด
สังเกตดูมันใบมันจะไม่มี
แมลงมากวน
ครับ
สุดยอดเลย หางก็มีหางไหลหางไหลแดง
ครับ
มันมันแล้วไอหาง ไหลแดงมันมันแก้เหมือนกันไหมครับ
ก็ ป้องกันไล่แมลงได้เหมือนกันแต่ว่า
อืม
ข้อสังเกตได้ก็คือไอ้พวกนี้พอแช่แล้วมันจะเป็นยางขาว
อืม สุดยอด
ไอ้หางไหลขาวนี่มันจะยางขาว อะไรที่เรา เวลาเพาะเอาไว้เราก็ถอนมาแต้มแล้ว
มันขึ้นตามโคนต้นนะเหรอ
ขึ้นตามโคนต้นมั่งเรามาเพาะมั่ง อันนี้ขึ้นตามโคนต้น
อืม ส่วนมากก็จะเป็น คนก็ เฮียเขาทางออนไลน์นะโพสโพสเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยเขาก็มีคนมาสั่งเขาเรื่อย มีคนชอบเพราะว่า มันเป็นเหมือนว่าเป็น ที่รวมม้าจะดูนกนี่โหนกมันสวยมากเลยท่านชมดูเนี่ย เห็นไหมธรรมชาติมันสวยมากดูดูนกเลยนะ นี่ ที่บ้านไม่มีเนี่ยดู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  หัวขาวๆเห็นไหม นั่นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดู ธรรมชาติมาอยู่ที่ตัวเองเลยครับผมไม่ต้องไป ไม่ต้องไปออกไปในป่าป่ามาอยู่ที่ตัวเองทุกอย่างมาหมดไม่เอาอย่างเดียวงู
พวกผลไม้
ที่ร่วงในสวน
ครับก็เก็บมาหมัก กระท้อน
คือร้อนมากมาย
ไม่ได้ห่อ กระท้อนไม่ได้ห่อก็
ตัวกิน
ตัวกินแมงวันทองแต่ว่าก็เอามาหมักเป็นปุ๋ยได้
อืม แบบธรรมชาติเลยอินทรีย์ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแมลงมันก็ไม่เจาะนะครับผม เจาะไหม
มันมันก็เนี่ยร่องรอยของแมลงมันก็จะมีพวกเพลี้ยอะไรมานั่น
อืม อืม
พูดถึงว่าเราก็จัดการมันได้นะโดยเอาพวกสารแต่ทีนี้ว่าผมพื้นที่เจ็ดไร่แล้วก็คนเดียวก็เลยไม่ไม่ทันนะ
อืม อืม
พูดตรงๆ ไม่ทันก็เลยบางทีเราก็ต้องปล่อย
เป็นพันนี้ครับเป็นป่าหมดเลยครับผม สุดยอดเลยก็ มาชมการปลูกไม้ เพาะไม้ป่าแล้วก็ได้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสะสมวันละนี้ก็มาวันละมาวันละหน่อย เพราะมันมันเยอะมันต้องมาเรียนรู้กัน มากมายที่นี่มันมหาศาลเป็นพันไม้มากมาย ตอนนี้ก็ขอบคุณ เฮียอนุวัฒน์แซ่เจียนะครับเจ้าของสวน สวนบ้านละมุนนะครับหรือว่านักเกษตรบ้านละมุนหรือสวนป่าครอบครัวนะครับเป็นป่าที่อยู่ในตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หมู่สิบหกนะ หมู่อะไรครับหมู่ที่นี่
หมู่สิบหก
หมู่สิบหกนะครับ
ครับตำบลอ่าวน้อย
แล้วเรา ทำไมเรา จะบอกว่ายังไง ที่นี่มันมีอะไรดี สำหรับเฮีย
ที่นี่สำหรับผมมันก็คือมันมัน สภาพตรงนี้มันแห้งแล้ง
อืม
เราปลูกจนเป็นป่าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างนึง
ภูมิใจ
ที่ว่าถามว่า
เป็น
ไอ้ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ก็คือ มันไม่เคยมีน้ำที่ที่แห้งแล้งเราก็ต้องหาไอ้สิ่งที่ว่ามันเราต้องการความยั่งยืน
อืมอืม
มันก็มีไม้พวกนี้
ครับผม
นี่พอ สำหรับคนที่คิดจะทำแนวนี้ก็คือไม่ต้องไปลองผิดลองถูกแล้วล่ะ ว่าตรงนี้ผมลองผิดลองถูกมา เกือบยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปี ยี่สิบปีแล้ว
ไอ้อันไหนตายแล้วก็ไม่ปลูกแล้วก็หาตัวใหม่มาปลูก
ตัวมาปลูกที่มันเหมาะกับพื้นที่เหมาะเข้ากับเข้ากับสิ่งแวดล้อมใน
ใช่
ของเราได้
ประจวบเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้ง
ครับผม
เขาเรียกพื้นที่เงาฝน
อืมฝนไม่ตกมีแต่เงา
ใช่มันก็จะผ่านไปผ่านมาทีนี้ว่าสิ่งที่เราต้องมาปลูกนี่ก็คือมันต้องสู้กับความแห้งแล้งได้หน่อย
อืม ครับผม
นี่ไม้ป่าเนี่ย มันทนความแห้งแล้ง บางอย่างเนี่ยเราจะเห็นใบมันร่วงไป แต่พอมันได้ฝนมันก็จะแตกขึ้นมา อย่างเช่นพวกไอ้เนี่ย พวกพวกมะค่าเนี่ย เราจะเห็นว่ามันยืนต้นตายพอหน้าฝนมาก็จะมีใบ
ครับผม
เนี่ยมันคือเสน่ห์ของไม้ป่า
ครับ สุดยอดก็ วันนี้ก็ขอบคุณเฮียอนุวัฒน์แซ่เจียนะครับ เจ้าของสวนบ้านละมุนนะครับที่ได้มาชมดูวิธีการเพาะ เรียนรู้การเพาะไม้ป่านะครับ แล้วก็ดูการว่ามันมีประโยชน์ยังไงการปลูกป่าได้ประโยชน์ยังไง ยังมีอะไรอีกมากมายแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณเฮียเบอร์ติดต่อครับผม
ศูนย์แปดหก ศูนย์ห้าหนึ่ง สองหกสองหนึ่งครับ
Facebook
เฟซบุ๊ก ก็ อนุวัฒน์แซ่เจียแล้วก็เพจบ้านสวนละมุน
ครับผมเดี๋ยวผมจะลงเพจไปด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ